เกมนี้เป็นเกมที่ทุรักทุเลซะเหลือเกิน มาดูซิว่าเราจะเอาแซมมาครอบครองได้ไหม ไปเบิ่งเอาพี่น้อง กดไลค์ได้เด้อสู ไปเบิ่ง
ฉันลอยใต้ตีนสองตัวให้ มีสองตัวเด้อไอ้ไก่คิดซะ สวยเหลืออีกตัวหนึ่ง
บักตีได้ป่ะบักตี
จุบเลย
ตีไม่ได้ไปหาตัว
กิดอยู่ไอ้
โคโนโคโน
ยุบเลยเจ้า สองชุดคู่รู้จักก่อน
ตรงกลางตัวหนึ่งตรงกลางตัวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
มาร์กแดงมาร์กแดง
น้องดูให้
นั่นห้อยตีนคือแล้วอยุ่บังมากอะไรบังดาบกินเลย
เก็ต
สวยนี่เขาต้องลุมมันแบบนี้สวยถือว่าทำดีทำดีต่อไป เออสวยสวย
ดาวอยู่
มีเป้ายิงมาตัวนึง
เขาว่าแปดสิบเจ็ดสิบสวยบักปอบทาง
เป้ายิงเป้ายิงเป้ายิง
มาตะคุณบักข้าเนี่ย เออเออหมูมัน
ปีนขึ้นนะ
ชั้นลอยชั้นลอย
บาเลตบาเลตมันยิงบาเลตมันยิงทะลุนะ อยู่ฝั่งสอง
ไอ้ไก่น้องไม่มีไอวอลเดอร์
สองหนึ่งศูนย์
ชั้นลอยเลยชั้นลอยเลย
นะครับตู้ชุบแล้ว
เล็งของฟูด้วย
มาหาผมตัวนึงมาหาผมตัวนึง
อ้าวอยู่หน้าน้องของมันฟูไอ้ของมันฟู
ขอวันฟูนมาตะวงฝ่าหรือเปล่าฟูชิบหายเลยซึมหานี่
แมนแมน
กระสุนไอเดีย
อ้าย
โทรศัพท์
สิบสาม
ตู้ชุบมีเอ็ม
น้อง
โทร
ศูนย์หนึ่ง
ก้อยออกมาเลดฟังพี่ละเอาชัวร์ก่อนเนาะ
โทรศัพท์มันสั่นอยู่เลย
ออกแล้วไอ้มันวิ่งตามดักน้องอยู่
แมนแมนมันมีบักบาเลตยิงครบไงเขาเสียเปรียบนี่บักบาเลตยิงครบ
ลอยอ่ะ
แมนแมนบักบาเลตมันยิงครบเวอร์เดี๋ยวเขาเสียเปรียบ
อยู่ยังอยู่ไอ้
กูดีดมาพี่เหรอว่าจีดีดลัดหนาวเถอะ
ไง
แมนไอ้ดีดลัดหนาวพี่ดีดคือหลังคาบ้านนั่น
ดีดเลยไอ้นะน้องยิงให้
Need equipment.
โอ้ย
Skill cooldown อยู่
หือ
บ้านแอลกับมีบ้านแอลกับมีคิดตีตี บ้านแอลเจ็บเจ๊เจ๊บ้านแอลเจ็บอันง่วงมายิงฟังดิเจ๊
โคตรคมเลย
ตีดอกแล้ว
บ่เฮ็ดอะไร
ยิงข้างหลังเจ๊เจ๊ยิงข้างหลังมัน
ไปเลยดิ
มีตัวคิดแล้วอยู่
มันออกมาถนนแล้วเจ๊ ตีออกมาเจ๊
อยู่ไอ้
ไปแล้ว
เจ๊บักตีแลนด์เถอะ
ชั้นลอยคิดแล้วครับ
เจ๊ถนนเนี่ย
หนีหนีแล้ว
ยักถนนเนี่ยเห็นว่ายิงหลังยิงหลังเจ๊บักตีบ้านได้เห็นอยู่สัวเจ๊
ชั้นลอยคิดแล้ว
ศัตรูแล้ว
เฮ็ดอยู่ละ ยิงยกมาตายยิงมาตาย
เจาะเจาะเจาะ
เดี๋ยว
บดยาบดยาบดยา
บ่ได้เลยวะ
ไปไกล
บ่ได้บ่ได้ โอ้
มี
ยบักตีกระซ่ากระซ่าเนี่ยซ่าแบบ
มีเหรียญไหม
ดาวดาวนะครับ
โคตรๆเลย โอ้ยไปตีไอ้บอกให้ร้อยหลังไอ้เมื่อกี้บักโดนเนอะ
ยาน้องถูก
ตีบอกกูจะไปวะ
ติดอีกกิดกิดมีตัวลงใหม่ กิด
กินแตกซ้ำเห็นด้วยสู
มาเลยดิ
โอ้โหตายค่าเครื่องดีเลยตีบาเดตมัน
มันใช่เหรอ
ได้ผู้เดียวทีนี้นายยิงเข่าหลังเมื่อกี้เขาเอาชัวร์ดีกว่าเมื่อกี้ขัดเข่าได้โอ้โห บอกตัว มันก็ต้องเอาแล้วล่ะอยู่ไหน
ใส่ดิ
เอาไหม
สวย
ของฟรีของยังซุยป่ะของฟรีอะ
มีมีมี
ไอวอไอวอฟรีอะพาราเฟลอีกนะปืน เช้าหาโตสัวตึงเอาตึงเอาค่อยๆบัด บัดออกฟ้าทิ้งต้องมาแล้วนะ
มีตัว
มีตัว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 
นั่นไง น้องว่าแล้วทำไม
ตรงไหน
ดาวดาวดาว
แสง airdrop ไม่เป็นไรไอ้น้องไม่มียา
บ่มียาชุบอะไรนะชุบชุบอะไรดอก
ไม่ไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
มีมีมีสองร้อยนะไกลมีไหม
บ่มีไอ้
ผมพี่ยังมีสองร้อย
ไม่เป็นไรพี่ติเล่นเลย
มีร้อยหนึ่ง มันมันชุดเอสามร้อยครับชุบไปผมชุบไปแล้ว
อ่า
ขี่รถไปนะครับ
น้องว่าอยู่
ขี่รถไปเขาจะเอาเดี๋ยวรถคันนี้ไปเอาเขาจะไปลงรถปุ๊บแล้วก็ไปไปเลย
ลองรถไปแล้ว
แต่ว่าหาจังหวะตีโค้งดีๆแล้วกัน
เก็บของมันอ่ะของมันของน่าจะฟู
เดี๋ยว ของมันเออ
มันลงไม่ไม่มันเพิ่งลง airdrop ตรงตรง
ก็
ตรงซ้ายมือเองพี่ตีไม่มีของ
ยิ่งกว่า
มันมีแต่ปืนชาร์จ ซองชาร์จ
ก็ได้ปะ
จะดาวจะดาวจะดาว
เข้าวงเข้าวงพี่ตีไม่เป็นไร
เอาดีกว่า
มีตัวชิดตัวชิด
ว้าย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
เฮ้ย ที่เดิมที่เดิม
เอ้ยมันหาย
ต้องไปไหนนะ
เอ้า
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 หาย
ว่ามันน่ามันน่าจะเข้าบ้านสองชั้นไป
มันจูบ อ๋อแม่ไม่ออกอ๋อมันออกฝั่งคุณนั่นมันออกฝั่งคุณ เห็นเหลี่ยมๆอยู่มองมองมองมุมหน้าต่างเห็นนะ
ไปตรงนั้น
มันเสยหัวแล้วว่ะโอ้ย ในหอยิงกันเต็มเลย
Quadra kill.
นี่ในทั้งบ้านจีทั้งหัวนี่
ขึ้นไปไกล
มุมหน้าต่างเห็นเนาะมุมหน้าต่างไอเห็นแบบๆอยู่เหลี่ยมๆมาบ่รู้เหลี่ยมอีหยัง บนบ้านเนี่ยทั้งหัวปะกิดนะ ขวามือกิดขึ้นไปขวามือเลย
ตีนตีนขึ้นได้
บ่
พี่ขึ้นไหม
นี่นี่อยู่สวย
เห็นบ่ เออเห็นเนาะมันเหลี่ยมๆ
มันนั่ง
มียา
เนี่ย
ยอง
มียาเยอะ
บ่มีหยาได้
ยาไหม
มันนั่งยองตีนเลยไม่ขึ้น
มีไอ้วอยห้าลูกนะครับใครเอา
มีมีอยู่สี่อยู่
เอาโอเคนะรู้
ของอยู่นี่
โอเค
กระสุนเขียวไหลวะ
มียาว
ไอ้มีตัว
เอาที่ไปแล้วต้องต้องแม็ก
ตัวหรือเปล่า ทำไมน้องได้ยินจ้ำดังตุบ
แจกเลยแจกเลย ตัววิ่งมาแจก
บ่มียาวะเดี๋ยว
ผมมีผมมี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 
มาเก็บ
มีกล่องได้
มา บักดิ้งอยู่ตรง ข้างในนะตรงกลางเลย
มองหยิบ
อยู่นับไปก่อนก็ได้ฮะสิบสามตัว
วิสิบสามตัว ตีเสร็จ
โคตรจนเลย
มีตัวลงใหม่
อยู่ไหนวะข้างบน มันดินข้างล่างเลยไหม
บนฟ้าล่วงเป๊ะเลยอะไอ้ไก่ยิงบ่
อืม
หรือมัน
ของอยู่นี่
ผมมันดีดเข้าวงตรงนี้ไปแล้ว
บ้านกลางมีด้วย
มีตัวอยู่อยู่บนหลังคาก็มีนะ
หลังคา ไอ้ไก่สองนัดแตกเลยเนี่ย
แตกแล้ว
ไอ้ไก่จะ
Dominating.
ตายแล้ว
ไอ้ไก่มีตัวอยู่หน้าบ้านไอ้หน้าประตู หน้าต่างก็มี ว้าย ไอ้ไก่ ของติด
เมียมึงเอ้ยบึงเลือดกูบัดดิ
อย่าอย่าเพิ่งขึ้นนะ
มันใส่กัน
เอ้ยมันยิงกันหรือว่า
ใจเย็นใจเย็นนะ
มันอยู่มันอยู่ในบ้าน
ติดตัว ตัวบนหลังคาก็ยังอยู่นะ
กิดมันไปหน้ากิดแล้ว สวยไอ้ไก่ ดาวแล้วดาวแล้วกิด เดี๋ยวในบ้าน
บนหลังคาตัวหนึ่ง
สกาหนึ่งเจ้าตัวหนึ่ง
บนหลังคาตัวหนึ่งมันฟาร์มของอยู่ แตกเลยแตกเลย
สวย
มันเหลืออยู่ในบ้านนะในบ้าน
ไอ้ว่าบักหลายศพนี่
มันมียาบ่อยไก
มีตัวทิศมีตัวทิศ
ไก่มีมีตีนวิ่ง
ในบ้านในบ้าน มันมันโดดออกหลังละ
อย่าว่าตีอย่าว่าอย่าตี
ได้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 
ได้แล้วนะ ชั้นสองนี่ตรงหัวนี่
อยู่บนบ้านแหละไอ้ สวย
ดาวดาวดาวบ้านดาวหนึ่ง
สวยเหลืออีกหนึ่ง
มันวิ่งขึ้นไปจุบแล้ว
อยู่ในเยี่ยมเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นี่อยู่อยู่ต่อหน้าผมตัวนึง
เอาเลย
ต่อหน้าผมตัวนึง
กิด ไอ้มันอยู่ตู้ชุบ สวย เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีห้อยตีนมีห้อยตีน
บนบ้านบนบ้าน
อยู่ข้างบ้านหรือเปล่าวะ
บนบ้าน
พี่ตีอย่าขึ้นนะ
มันอาจจะอยู่บนบ้าน
ให้มันโดดลงมาขึ้นแล้วเล่นยาก
โดนแล้ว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 
ตรงไหนกิด
หน้าผม
กิดข้ามันสวย
สวย
สวย
สวัสดีครับ yes สวัสดีครับ yes sir เฮ้ยได้เสียมเฉยเนาะป้าดเดี๋ยวก็ตึงแบบว่าอุ้ยมันก็เก่งโพดทั้งเทือกระได ไม่น่าเชื่อเลยนะว้าวคิดคือตึงเนาะคิดบอก